อุ้ย มาดิมาดิมาดิ โอ้ย เฮ้ยเรียบร้อยไปครับผม triple kill ไป นี่นี่นี่มันฮุบฮวบมันฮุบฮวบ ว้าว Rampage ครับผมเฮ้ยไฟสี่มันก็ work ว่ะ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DEMON BRAWLER อีกครั้งหนึ่งคลิปนี้นะครับผมจะพามาเพื่อไปดู Blitz ใช้ปืนไฟลูกซอง <laughs> ปืนไฟกับปืนลูกซองอะเนาะเป็นปืน Ultimate Halo ก็แล้วก็ Ultimate Blaze ครับผม จะอยู่ที่เลเวล 12 Mark 2 ทั้งคู่เลยนะ ไอไฟ Ultimate ครับผมมันก็จะมีเอฟเฟกต์เพิ่มขึ้นมาจากปกติเป็นเอฟเฟกต์ slow แก้ปัญหาที่ทำให้ไฟยิงยาก เวลาใครโดนไฟก็จะช้าลงช้าลงทำให้ยิงง่ายขึ้นครับผมและนักบินที่ใช้กับ Blitz ผมจะใช้ตัวนี้เลยครับผมคล้ายครับผมเวลาเจ้า Blitz เนี่ยใช้ skill มันจะไม่มีโล่เหลืองนะแต่ว่ามันจะมีความต้านทานเพิ่มขึ้นมาครับผม100แต้มซึ่งแต่ก่อนนะ มันต้านทานมากๆครับผมลด damage ลงไปประมาณ 90% น่ะ แล้วมันก็โดน nerf ลงมาเหลือแค่นี้แหละ น่าสงสาร นะครับผมสำหรับโมดูลที่ใช้ก็จะเน้นความเร็วนิดนึงครับ Nuclear Amplify 1ลูกแล้วก็ Ammu Amplify 2ลูกครับผม โดรนก็จะใช้คริสเทลเลย ไปครับเพื่อนไปดูดีกว่าว่าเจ้า Blitz ที่ใช้ปืนผสมลูกซองกับปืนไฟเนี่ยมันจะเล่นเป็นยังไงบ้างครับผมไปกันเลยว้าวผสมผสมกันมานะปืนอะ เฮ้ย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 แพ้เหรอ โอเค ว้าว ว้าวเรียบร้อยไปเฮ้ยโอ้โหดูโดนล็อกด้วย โอเคนะดีนะเนี่ยดีนะเนี่ยที่ยังรอด วาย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  เฮ้ยเสาบ้านไม่มีใครเอาโถ ทีมอะไรวะเนี่ย ไปเล่นทีม deathmatch ไหม โอ้ยเรียบร้อยไป เกือบ เฮ้ย ทีม เกิดอะไรขึ้น อยู่ก่อนครับผม ไปฝั่งนู้นก็ได้วะ เฮ้ยบินอีกแล้วเหรอ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยอุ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 ้ย มาดิมาดิมาดิ อุ้ยอุ้ยเจ็บปวดไอ้นี่แม่ไอ้งูน้อย ไอ้งูอยู่ไหน เฮ้ยมันหนีว่ะมันจะรอ skill ว่ะ โอเคครับ รอไทฟอนก่อน แน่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  เอาเสาก่อนครับผม เฮ้ยเฮ้ย ว้าว ว้าว ไม่ได้แอมพี่หรอกครับพี่เร็วนะ หู เสร็จไป เกือบนะเกือบนะเอชะอาชะดักซ้ายดักขวา <laughs> เฮ้ย โอ้โหก่อนแล้วก่อนครับเสร็จไปครับรัมเพจครับผมฮิวก่อนจะตายแล้วเหรอเสร็จเลยไม่ทันว่ะ ไปครับผมไปช่วยเพื่อนก่อน ไซเรนไซเรนใช่ไหมอ่ะ โอ้โห โอเคผมเหยียบเสาไว้ก่อนนะมาเอาหายตัวอีกว้าว จะเหลือเหรอจะเหลือเหรอเสร็จไปครับผมคิว ว้า โอ้ย <laughs> กระเด็นกระดอนเฮ้ยลิสครับบลิสสิลิสเออลีถูกแล้วโอ้ย <laughs> มันคล้ายๆกันชื่อมันคล้ายๆกันเฮ้ยจ้องแต่เราจ้องแต่เรา อยู่ด้วยกันสองคนก็ยิงคนอื่นบ้าง รอครับผมไม่นานหรอกครับ เสร็จไป double kill ครับผม ไปละเราลุยเลยเอ๊ะจ้าจ้า เนี่ยบางทีมันก็เหินนะเร็วมากจนเหินไงเนี่ยแล้วดูเพื่อนเราโอ้โหเพื่อนเราใช้ไอเฟล แล้วเราจะไปได้อะไรจากเขาไม่ได้เฮ้ย ว้าวว้าวว้าว อือหือ ดูสจอครับผมเราหยิบเสาไว้ก่อน มาดิมาดิมาดิว่าไม่ไหวว่ะเฮ้ยเอาจริงนะถ้ามายิงเราจริงจะเหลือเหรอ แต่เราก็ใส่ slow ได้นะ ล็อกด้วย slow ด้วยว้านี่ไงนี่ไงนี่ไงนั่นไงเขา reflex ครับผมหยิบเสา ไม่เอาซีไม่ยิงเราซีแล้วแค่เหยียบเสา โอ้ยหมอมาครับผม ไปแล้วนายปกป้องใครหมอนายจะไม่ฮิวใคร โอ้โอเสร็จเลย เรามาลองตะลุมบอลกันบ้างดีกว่าครับผม ตัวอะไรเนี่ยโอ้โหสกายลอสเหรอ <laughs> เล่นตะลุมบอลนะ อ๋อแบบเพื่อฉวยโอกาสใช่ไหมตอนเขามึนๆกันอยู่เรียบร้อยเลยครับผมคิวแรกได้ไป นี่เราก็ต้องขาหลอยไง โอ้โห ตัดไปครับผม นี่เซตเฮ้ยโอ้โหดูมันแหลกๆป่ะเฮ้ยแล้วทำไมไอ้เนี่ยมันได้ที่หนึ่งเหรอเฮ้ย คิวไปเยอะเหรอเฮ้ยคูรีครับ มาดีมาดีคูรีเจอหุ่นเก่าๆอย่างเงี้ยดีวาย วายปืนอุ้ยไงป้อมปืนเขาอยู่อีก ไปครับลุยกัน แต่มันเร็วไงปืนไฟมันยิงยากนะนี่ไงล็อกแล้วล็อกแล้ว เอายังเหรอสโล โอ้ยงั้นเอาแมงป่องก่อน <laughs> เสร็จเลย ว้ายโดนแย่งกันต่อหน้าต่อตา ไม่ยอมครับผมมาใหม่ดิ โอ้โอโอ้โอ ไปก่อนเลยนำไปก่อนเลยล็อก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  อุ้ย รอเดียวรอเดียวเฮ้ยก็วิ่งเร็วมากมากอ่ะจัดไปครับ เฮ้ยอ๋อโอโรจิครับผม เอานี้ก่อนก็ได้มาเซตอิมุกิเรียบร้อยไปครับผมโอ้ย double kill เฮ้ย ไงอะไงอะเจอ <laughs> เฮ้ยตะลุมบอลมันต้องงี้ป่ะมันต้องหลอยๆป่ะเฮ้ยฮะจ้าจ้า ตัวอะไรมา โอ้โหมาสิครับมาสิครับ รอก่อนในลิดมันดูดกี่นาทีอะเฮ้ยโอ้โหเสร็จเลยโดนฉมวกทิ่ม อีกรอบหนึ่งครับผม จะเล่นไปจนไม่มีเหรียญอะ ลำโพงแล้วไงเราฟอสฟิลแดงแล้วครับเสร็จเลยเสร็จเลย ไอ้นี่ใช่ไหมที่เล่นเราเมื่อกี้เฮ้ยมันก็จะเล่นเราอีกรอบนึง เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอันนั้นมันหนีมันหนีมันหนี ตามครับผม นี่ไงนี่ไงเรานี่ไงเรานี่ไงเรา เฮ้ยนู้นก็ยัง ที่หนึ่งเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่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  รีบรีบไปรีบไป ขอ <laughs> เฮ้ยเนี่ยอะไรสไตล์ตะลุมบอลมันต้องอย่างนี้ป่ะฮู้ โอเคกระทิงครับผม ได้ไม่รอดแล้ว ไอ้นี่ตัวอะไรครับ อันนี้ก่อนเลยรีบเลยรีบเลยเร็ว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  อันนี้ก็ได้ครับผม เสร็จนะเสร็จเรียบร้อยไปโอ้โห <laughs> มันแสบดีป่ะมันแสบดีป่ะอุ้ย เอาที่หนึ่งคืนมาเดี๋ยวนี้ ว้าวไฟ reload ไฟ reload เฮ้ยข้างหลังอะไรเนี่ยแมงป่อง โอ้โห อะไรกันไอ้นี่อีก นัวเนียเอาแล้วโดนแล้วโดนลุมแล้วโดนลุมแล้วเสร็จเลย แลกกันไปครับผมมา สามอีกรอบครับ มันใช่ปัญหาที่ไหนเล่า โอ้จะยิงใครดีเฮ้ยวาร์ป เดี๋ยวนะ จัดไปครับผม โอ้โหแล้วมันคือแย่งกันเราได้ไงเราได้ไง <laughs> ไอ้เน่เน่เดี๋ยวก่อนนะอันนี้ก่อนแล้วกันครับ จ้าเอ๋อยู่นี่ครับ เศษดีเศษดีล่วงไป ว้าว หุยตัวนี้มันลิงก์เยอะนะเอาจริง ปุรีก็มาดิครับ โอ้โหเมิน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 จะ slow เข้าไปเป็นไงอ่ะ ดูที่ slow ไว้มันก็จะหมุนหมุนหมุนไปยิงเราไม่ได้ไง นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวโอ้ยเสร็จพี่อ่ะงู ลงมาสิจ๊ะ เร็วโอ้โห phase shift หนี โอ้ยโอ้ย จะไปไหนจะไปไหนจะไปไหนอย่าเพิ่งบินอย่าเพิ่งบินไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว <laughs> phase shift สิ ตอนนั้นเดี๋ยวเราต้องมาเคลียร์ปัญหาเราแล้วล่ะ โอ้โหลงนู้นด้วยนะเหมือนแสบว่ะ แสบว่ะ เฮ้ยอีกตัวหนึ่งจะมาแจมหยุดไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วอ้อยหนีอ้อยล่วงเลยเฮ้ยได้อีกรอบครับผมมาโทเค็นยังพอ ลงไหนงูไม่ทันโอ้โหโดนเจาะโล่ ไอ้นี่ก็ได้ครับผมล่วงไหมโอ้ยหายตัวอีก เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ เอานี่ก่อน โอ้โหมัน เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เซราฟเหรอ โอเคครับผมอ้อมข้างหลังดีกว่า จะทันไหมอ่ะ เฮ้ยรีบรีบเร็วเร็วเร็ว <laughs> โอ้ยตอนนี้ผมลองเปลี่ยนมาใช้ปืนไฟทั้ง4กระบอกดูครับผมเพราะว่าไอตอนใช้ลูกซองมันมีปัญหาการ reload ไง นะแล้วมือชอบลั่นครับ เป็นปืนไฟธรรมดา2ครับผมแล้วก็เป็น ultimate 2นะ ผมว่ามันน่าจะ work แหละก็ลองเอามาเล่นดูด้วยครับผม แต่ก็ยังไม่ได้ kill เลยนะ <laughs> โอ้ย ว่าปืนไฟมันน่าจะเข้ากันมากกว่าไงลองดูครับผมเพื่อนๆว่าไงก็ลองคอมเมนต์มาได้นะว่าไฟล้วนแต่ว่าไม่ใช่ ultimate นะกับผสมลูกซองเนี่ยมันเป็นอะไรบ้างครับผมเป็นยังไงบ้างเพื่อนๆชอบอันไหน แร นี่มันก็ไม่มีปัญหาเรื่อง reload ไงแต่มันก็ไอตัวธรรมดาก็อาจจะไม่แรงเท่า ultimate นะ แต่ผมว่ามัน ดูมันทำงานก็โอเค นี่ครับผม มาสิครับ Demeter ครับ burn โอ้โห phase shift อีก ไฟเราเหลือไม่ถึงครึ่งแล้วอ่ะพอไหมอ่ะเฮ้ยพอเรียบร้อยเลย เฟรปีครับผม burn ไปรู้ ไม่ใช่เราโอ้โห จริงๆที่ผมติดไอ้ปืนลูกซองอ่ะเพราะว่าต้องการล็อก แล้วเพื่อที่ไฟมันจะได้ยิงง่ายๆไง แต่พอไม่มีลูกซองล็อกครับผมมันแค่ slow เฉยๆผมว่ามันก็ยังไม่ได้นาน Angler ครับ โอ้ย เฮ้ยเรียบร้อยไปครับผม triple kill ไป นี่มันฮุบฮวบมันฮุบฮวบ ว้าว Rampage ครับผมเฮ้ยไฟสี่มันก็ work ว่ะ ว้าวว่าแต่มันโดนไททันโอ้โหเฮ้ยแพะ ใจเย็นใจเย็น แต่ดูพี่เขาใจร้อนแล้วล่ะ <laughs> ไม่รอดแล้ว ล่วงสิ กลับมาลงจอแล้วครับผมเฮ้ยผมอาจจะติดภาพเจ้าบลิดนักบินคนนี้ที่ก่อน nerf ไงที่มันมีความต้านทานลุยๆเข้าไปแล้วก็ยิงไม่เข้าโอ้โหยิ่งกว่าเฟรเลียอีกนะเหมือน อึดถึกๆเหมือนฟอลคอนเลยครับผมแต่ว่าตอนนี้มันโดน nerf ลงมา เราก็เข้าใจได้ยิง100,000เข้าเรา50,000ก็โอเคมั้ง <laughs> แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆครับผมอาจจะใช้ปืนที่มีระยะไกลหน่อย600เมตรหรืออะไรอย่างนี้ผมว่าน่าจะเหมาะกับเจ้าบลิตมากกว่าครับผมแต่ว่าในบลิตในครั้งนี้ที่ผมต้องการเล่นเนี่ยคือผมจะเอามาเป็นตัววิ่งเสาปะทะกันปุ้งๆ แต่ปืนสมัยนี้มันก็แรงอะเนาะบลิตนี่คือหน้าหงายกันเลย <laughs> แต่ถ้าเกิดเป็นปืนไฟกับปืนลูกซอง ไอ Halo กับ Blast Base เนี่ยครับผมว่ามันก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะแต่ปัญหาของเจ้าปืนไฟคือมัน reload ช้าไง เจ้าปืนลูกซองมัน auto reload แต่ว่าปืนไฟมัน ต้องยิงให้หมดก่อนแล้วถึงจะ reload บางทีเหลือติ่งหนึ่งผมก็ลืมดูเพราะว่าผมคิดว่าเป็น auto reload แบบลูกซองอะไรอย่างนี้ไปก็ติดปัญหาได้ศัตรูเข้ามาอ้าวเรายิงไปปึ๊ดหนึ่งหมดอะไรอย่างนี้ไปก็ต้องคอยดูกันดีๆครับผมแต่ส่วนตัวผมว่ามันค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะเข้ากันได้เลยครับผมทั้งไฟแล้วก็ลูกซองใช้ร่วมกันผมว่าโอเคแหละ <laughs> ถ้าเกิดไม่ติดปัญหาเรื่อง reload โอเคกันเพื่อนยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาคุยได้นะว่าบลิดเพื่อนๆยังใช้อยู่หรือเปล่าแล้วเพื่อนๆใช้บลิดกับเจ้าตัวอะไรกันกับปืนอะไรกันโธ่สำหรับวันนี้ผมและบลิดขอตัวก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายวู้ฮู้ บอล